หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูไนเต็ดบุกเฉือนนอริช 2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ปีศาจแดงใช้ผู้เล่นกำลังหลักบางคนลงสนามเป็นตัวจริงทั้งแฮร์รี่แม็คไกวร์ บรูโน่ แฟร์นันด์ส และลุคชอว์พร้อมกับสลับหมุนเวียนนักเตะตัวสำรองลงสนามหลายคน จนต้องเหนื่อยถึงช่วงต่อเวลาพิเศษกว่าจะเก็บชัยชนะเหนือทีมเจ้าถิ่นได้ เพจและ Channel แมนยูสู้ตายพามาดูเรื่องราวน่าสนใจหลังจบเกมนี้กัน โอเล่จำเป็นต้องหมุนเวียนผู้เล่น โอเลกุน่าโซชาต้อง rotation ผู้เล่นบางส่วนเพื่อเก็บความสดไว้เจอกับไบรตันในวันอังคาร ที่ฟอร์มดีในพรีเมียร์ลีกหลังจากกลับมาช่วง restart วางแฮร์รี่แม็คไกวร์และลุคชอว์เป็นแกนหลักในแผนเกมรับ ด้านบนมีบรูโน่เป็นจอมทัพ ส่วนหน้าเป้าเปลี่ยนมาใช้บริการของโอเดียน อิกาโลบ้าง ต้องบอกว่าขุมกำลังตัวจริงกับตัวสำรองของปีศาจแดงยังมีปัญหาในการทดแทนกัน ทั้งเดียโก้ดาโล เจสซี่ลินการ์ดและฮวนมาต้า ที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักในเกมนี้ จนทำให้ทีมต้องเหนื่อยถึง 120 นาทีเต็ม ท่านมหาเทพและดาโลไม่สามารถคว้าโอกาสในการลงสนามได้ดีเท่าที่ควร ลินการ์ดยืนเป็นปีกซ้ายแต่ช่วยทีมไม่ได้มากนักทั้งจังหวะสร้างสรรค์เกม การเข้าพื้นที่สุดท้ายและจังหวะจบสกอร์ ลูกทุ่มเทมีให้เห็นไม่มากนัก และบอลมักจะขึ้นไปช้าเมื่ออยู่ที่เขา การประสานงานฝั่งซ้ายของลุคชอผิดแปลกไปจากเดิม เพราะความเข้าขารู้ใจของท่านมหาเทพ ทั้งจังหวะการจ่ายการสอดช่องยังไม่รู้ใจเท่ามาคัสแรดฟอร์ด ขณะที่เดียโกดาโลโดนเจาะมากเป็นพิเศษ และนอริชใช้ตัวรุกเข้ามาลุมเล่นงานฝั่งนั้นหลายคน ประกอบกับฮวนมาต้าไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับมากนัก จึงทำให้เกมยังดูอึดอัดในช่วงครึ่งแรกนำมาซึ่งโอกาสยิงประตูของยูไนเต็ดที่ไม่ตรงกรอบเลย ในช่วง 45 นาทีของเกม โอเดียน อิกาโลควรได้รับคำชมจากจังหวะค้ำแดนหน้าและเรียกใบแดงจากผู้เล่นนอริช ถึงแม้โอเดียน อิกาโลจะมีส่วนร่วมกับเกมไม่เยอะมากนัก โดยเขามักจะพักบอลและมีจังหวะยืนค้ำแดนหน้ากดดันคู่ต่อสู้ของนอริชอย่างเบนกอดฟรีและทีมโครเซ่ได้ดี ส่วนหนึ่งที่อิกาโลไม่ได้จบสกอร์เยอะก็เป็นเพราะนอริชยืนลายต่ำมาก และดักบอลทะลุช่องได้บ่อยครั้ง อีกทั้งบอลครอสจากด้านข้างของยูไนเต็ดก็ไม่มีพิษสงอะไรมากนัก ก่อนจะมาถึงจังหวะสำคัญ ในการโชว์สัญชาตญาณการยิงบริเวณกรอบเขตโทษของนักยิงชาวไนจีเรีย จากจังหวะเปิดด้านซ้ายและบอลลอยโด่งในกรอบ6หลา ไหวพริบของเขาในการเข้าถึงบอลก่อนถึงทีมครูทำให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำจากรูปเกมที่อึดอัด และในช่วงท้ายเกมเขาก็รับบอลจากเพื่อนพร้อมทั้งโชว์การพักบอลที่ยอดเยี่ยมเรียกใบแดงจากทีมโครเซ่ซึ่งเป็นตัวผู้เล่นตัวสุดท้ายของนอริชในจังหวะนั้น จอห์นมอสไม่ลังเลที่จะไล่กองหลังเยอรมันออกจากสนามทำให้ปีศาจแดงได้เปรียบตัวผู้เล่นที่มากกว่า ลูกทีมของโซชาต้องเหนื่อยเพิ่มหลังโดนตีเสมอ จังหวะบีบพื้นที่เอาบอลมาครองของนอริชและคายบอลเข้ากลางมาได้ ตัวประกบแมนยูเต็ดอยู่ไกลทำให้ทอนแคทเวลมีเวลาในการเลือกช็อตยิง และเรายิงตัวเก่งซันโวได้เฉียบคมผ่านเฟร็ดและแฮร์รี่แม็คไกวร์เสียบเสาอย่างสวยงามโรเมโรพุ่งไปไม่ถึงนอริชตีเสมอและทำให้พวกเขายื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาได้สำเร็จป็อกบา มาติช และมักเซลต้องลงมาเพื่อจะชนะในช่วงท้าย ตามปกติโปรแกรมฟุตบอลในช่วงนี้จะเปลี่ยนตัวได้ 5 คน และใส่ชื่อตัวสำรองได้ 9 คนยูไนเต็ดส่งแรดฟอร์ด กรีนวูด และวิลเลียมลงมาในช่วง 1 ชั่วโมงของเกมแทนที่ลินการ์ด มาตาและดาโล ช่วง 12 นาทีสุดท้ายพวกเขาต้องส่งมาติชและป็อกบา 2 คู่หูตัวจริงลงมาเพื่อพลิกสถานการณ์ และมีโควต้าพิเศษอีกหนึ่งคนในช่วงต่อเวลาอย่างอองโตนี่แม็กเซลเท่ากับว่าโซชาใช้โควต้าครบ 6 คน เปลี่ยนตัวในช่วงเวลาปกติ 5 คน และตัวสำรองในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 1 คน การเปลี่ยนเอาตัวจริงลงมาบวกกับนอริชโดนใบแดงทำให้เกม one way อยู่ฝั่งเดียว ก็ต้องชื่นชมว่าทุกคนที่เปลี่ยนลงมารวมทั้งจังหวะสร้างสรรค์เกมของป็อกบาและบรูโน่อีกทั้งยังมีความหวือหวาของแรดฟอร์ดและมักเซลและที่จะขาดไม่ได้คือการเก็บบอลจังหวะ 2 เนียนกริบของพี่นิ่งมาติชที่เก็บกินได้หมดเหลือแค่รอประตูชัย กัปตันแฮร์รี่ซันโวช่วงบีบหัวใจพาผีแดงเข้าสู่รอบรอง ดูเหมือนเกมอาจจะต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงดวลจุดโทษแล้ว แต่การสอดเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของแฮร์รี่แม็คไกวร์กัปตันทีม รวมทั้งการอยู่ถูกที่ถูกเวลาและการยิงอย่างชาญฉลาดเล่นทางผ่านทีมครูที่เหนียวหนึบมาทั้งเกม ต้องชมหัวจิตหัวใจของผู้เล่นทุกคนที่สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายและนำมาซึ่งชัยชนะช่วงต่อเวลาพิเศษ น่าสนใจมากๆว่าจังหวะวิ่งแบบทุ่มเทสุดๆของบรูโน่ช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับ การเล่นเต็มเกมของสองกองหลังอย่างแฮร์รี่แม็คไกวร์และลุคชอ พวกเขาจะพักฟื้นและเรียกความฟิตมาได้ดีแค่ไหนในเกมดวลไบรตันวันอังคารนี้ การจับฉลากรอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในช่วงเวลาพักครึ่งของเกมคู่สุดท้าย รอบ 8 ทีม ระหว่างนิวคาสเซิลพบแมนซิตี้ คนที่จับคืออดีตตำนานพรีเมียร์ลีกอย่างอลันเชียเลอร์ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เชียร์ปีศาจแดงเต็มที่ด้วยกันเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้จะหืดขึ้นคอต้องลุ้นจนถึงช่วงต่อเวลา แต่พวกเราก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสามัคคีกลมเกลียว ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ได้สำเร็จ จบเกมนอริช 1 แมนยูไนเต็ด 2 ปีศาจแดงได้ประตูจากโอเดียน อิกาโลนาที 51 และแฮร์รี่แม็คไกวร์นาที 118 นอริชได้ประตูจากท็อดแคทเวลนาที 75 ร่วมผนึกกำลังเชียร์ปีศาจแดงกันใหม่ในวันอังคารพบไบรตัน เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยหัวใจมุ่งมั่นเคียงข้างกันต่อไปกับแมนยูสู้ตาย ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย